สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ธเนศสนิทพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้เราอยู่ในหัวข้อวิธีการเลือกหุ้นเก็งกำไรช่วง set sideway นะครับที่ไปที่มาเนื่องจากว่าถ้าเราดูกราฟเซตในรายวันเนี่ยเราต้องบอกว่าเซตเนี่ยอยู่ในภาวะ sideway up ที่เราเคยพูดกันนะครับซึ่งตอนนี้เซตเนี่ยไม่ได้ไปไหนเนี่ยมาตั้งแต่ วันที่เจ็ดกันยาแล้วนี่ประมาณสัก สองเดือนแล้วก็คือเซ็ตไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะครับยังไม่เกิด new high ใหม่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะเก็งกำไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยเราจะเลือกหุ้นหรือว่าจะเก็งกำไรอย่างไรดีนะ ซึ่งเราก็มาอัปเดตความรู้ทางด้านกราฟเทคนิคกันสักนิดหนึ่งนะสำหรับรอบนี้นะผมเล่าให้ฟังงี้ก่อนสถานการณ์ SET Index เนี่ยนะครับจะแตกต่าง สถานการณ์ SET Index แตกต่างเนี่ยวิธีเก็งกำไรก็แตกต่างกันนะ วันนี้ผมจะแชร์มุมมองในส่วนของกราฟเทคนิค จริงๆกราฟเทคนิคเนี่ยค่อนข้างง่ายหมายความว่ามันจะมีแนวโน้มชัดเจนกับช่วงที่แนวโน้มไม่ชัดเจนถูกปะช่วงที่มีแนวโน้มชัดเจนก็คือแนวโน้มขาขึ้นแนวโน้มขาลงอ่ะแล้วก็ช่วงที่แนวโน้มไม่ชัดเจนแล้วก็ sideway ซึ่ง วิธีการซื้อขายนี่ต่างกันเลยนะ การคาดหวังกำไรก็ต่างกันสิ่งที่ผมออกมาพูดรอบนี้เพราะว่าอย่างนี้คนส่วนใหญ่ที่ลงทุนอ่ะมักจะ ถ้าถ้าเราเป็นคนที่มีท่าไม้ตายเฉพาะตัวอย่างเช่นผมเป็นสไตล์เล่นรอบอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเล่นรอบมาผมก็จะได้กำไรแต่ว่าถ้าเกิดว่า เราไม่มีทางเลือกในการลงทุนที่ตลาดหุ้นไทยเพราะว่าตลาดหุ้นไทยมัน sideway โดยธรรมชาติเราก็อาจจะซื้อกองทุน อี ที เอฟ ต่างประเทศอ่ะเพราะว่าเขามีรอบมี cycle มากกว่าเราก็ move การลงทุน ถ้าเรามีทางเลือกเนี่ยมันก็ง่ายหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีทางเลือกเนี่ยการเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการลงทุนปกติแล้วเนี่ยนักลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่มักจะ ถ้าถ้าจะเล่นแบบเป็นอาชีพแล้วก็อยู่อยู่รอดยาวๆโดยความคิดเห็นส่วนตัวผมนะผมคิดว่าควรจะมีมากกว่าหนึ่งวิธีแหละที่ที่ติดตัวซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราสามารถมีวิธีทำกำไรทั้งสองสภาวะคือสภาวะที่มีแนวโน้มชัดเจนและสภาวะที่แนวโน้มไม่ชัดเจนได้จะเป็นเรื่องดี ซึ่งสภาวะที่มีแนวโน้มชัดเจนเนี่ยโดยธรรมชาติราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นเราจะซื้อนะเราเคยได้ยินคำว่า follow buy ใช่ป่ะ technical break break out ซื้ออะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพวกสายสายแนวโน้มดีกว่าสายตามแนวโน้มคือมีแนวโน้มชัดเจนขึ้นซื้อลงขายสลับกันนะ pattern เนี่ยจะคาดหวังกำไรได้เยอะหน่อยตามกราฟเทคนิคแล้วแต่เลยว่ากราฟจะให้ไปสุดที่ไหนขายที่ไหนนะครับ และเช่นเดียวกันฝั่งขวาเนี่ยในในช่วงที่มีแนวโน้มไม่ชัดเจนหรือช่วง sideway เนี่ยจะสลับกัน เราจะใช้คำว่าราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นขายกลายเป็นว่าชนแนวต้านขายลงถึงแนวรับซื้อ ซึ่งสถานการณ์นี้เราจะคาดหวังกำไรมากไม่ได้ นะครับ บางครั้ง เปอร์เซ็นต์กว่า สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเราก็อาจจะขายก็ได้นะแล้วก็ลงมารับใหม่ ผมยอมรับว่าในสถานการณ์ช่วงที่ผ่านมาอย่างเงี้ย หุ้นตัวเดิมๆแบบผมอาจจะเทรดไปสามรอบแล้วสี่รอบแล้วขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างเงี้ยสี่รอบแล้ว รอบละเปอร์เซ็นต์กว่า สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่ะรวมๆกันสี่รอบก็ได้สัก หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังโอเค อันนี้คือพอมันเป็นสถานการณ์ที่มันเป็น sideway เราก็จำเป็นที่จะต้อง มีหุ้นแบบนี้ มีวิธีการลงทุนนี้ แล้วเราใช้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ หมายความว่าอะไร หมายความว่า เอ่อ เนื่องจากว่าบางคนพยายามจะทายตลาดก่อนว่าตอนนี้ตลาดน่าจะเป็นแนวโน้มชัดเจนหรือว่า sideway คือโดยความเป็นจริงเราทายได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆแล้วเรามีวิธีการ เล่นทั้งสองวิธีผสมกันเลยจะดีที่สุด เพราะอะไร เพราะว่าไม่เราไม่สามารถทายตลาดได้ชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก ถูกไหม มันก็เหมือนกับการกระจายหุ้น กระจายวิธีการลงทุนนะครับ แต่ย้ำก่อน การที่จะมาถึง step เนี้ย ย้ำกันตรงเนี้ยมันยากตรงที่ว่าปกติแล้วเวลาการลงทุนเนี่ยเราต้องคำนึงถึงสี่อย่างนี่แหละนะครับ อันเนี้ยสิ่งที่ผมพูดวันเนี้ยเป็นพูดถึงข้อจำกัดวิธีการลงทุน คือวิธีการลงทุนเนี่ยแต่ละวิธีเนี่ยมันก็มีมันก็จะมีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกัน มีความเหมาะสมไม่เหมือนกันกับแต่ละสถานการณ์ ซึ่งเราก็จำเป็นต้องเข้าใจมันแหละ นะครับ แล้วก็เลือกให้เหมาะสม ส่วนถ้าเกิดว่าใครมีมากกว่าหนึ่งวิธีก็ ก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วถูกไหม มันก็ยิ่งกระจาย คืองี้ เวลาเราลงทุนไปนานๆอ่ะ เราอยากให้ คืองี้ผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะอยากให้เกษียณแล้วสามารถทำกำไรจาก จากการใช้เงินทำงานได้ อ่า เราถูกไหม เพราะว่าเราอาจจะไม่มีแรงงานไปลุยอย่างอื่น เราเลยใช้วิธีการนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีการ ทำกำไรได้ทุกสภาวะด้วยความเสี่ยงต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้วิธีเทคนิคมากกว่าหนึ่งวิธี หรือว่าการกระจายพอร์ต ซึ่งพวกนี้มันจะมีพื้นฐานนะ ถ้าผมจะเล่าก็คือพื้นฐานเนี่ยมันก็มาจากเรื่อง money management หรือว่าการบริหาร เงินทุนของตัวเองหน้าตักของตัวเอง ว่าเรามีเงินร้อยบาทจัดสรรไปทำยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย นะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เหมือนเดิมนะ ขอขายของแทรกสักนิดนึงก็ เดี๋ยวประมาณเดือนพฤศจิกายนนะ ผมจะมีคอร์สสอนวิชาที่มันเป็นรากฐานหรือว่าเป็นแก่นตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งเอาไปต่อยอดเรื่องการบริหารความเสี่ยงได้นะครับ เกี่ยวกับพวก money management นะ เดี๋ยวรอแล้วกันนะ ลิงก์ยังไม่มาแต่แจ้งไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่เป็นเป็นแฟนคลับกัน เอฟ ซี กันนะครับ ก็รอเรียนนะ Facebook Live นะครับอ่าเรียนกันสดๆนะ ถามตอบเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ อ่ะ คราวนี้ต่อมา พอเราพูดเรารู้แล้วล่ะว่าเราแบ่งตลาดเป็นสองอย่างแล้วเราจะหาภาวะ sideway เนี่ยควรจะทำอย่างไร ทีนี้ผมก็จะแนะนำว่า เอ้ย เราลองไปดูเครื่องมือตัวหนึ่งนะ เป็นเครื่องมือสแกนนั่นแหละ เนื่องจากวันนี้ผมพูดถึงมุมมองของกราฟเทคนิคนะครับ วันนี้ผมจะสอนเงื่อนไขการสแกน ปกติผมจะไม่ค่อยสอนตัว pattern ตัวนี้นะ price pattern ซึ่ง price pattern จริงๆแล้วเนี่ย ผมจะเลือก pattern ง่ายๆ แต่ว่า ใช้วิธีการตัดความเสี่ยง อย่างแรกเลยเราใช้ เซตร้อย เลยจะได้คัดกรอง ทำไมต้องเป็นเซตร้อยเพราะมันจะมีสภาพคล่อง คืองี้ ตอนเนี้ยเราเห็นว่า set sideway เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตลืมไป กลับมาอย่างนี้ก่อน ก่อนอื่นเลยอ่ะ เรา เราต้องไปหน้า flow fund flow ของเราก่อน คือเวลาเราจะคาดการณ์ว่า ตลาดอยู่มีแนวโน้มชัดเจน หรือว่าแนวโน้มแบบ sideway นะครับ ถ้าอย่างง่ายๆเลยอ่ะ ให้เราใช้ template set flow นะครับ หรือว่า อ่า foreign flow ก็ได้อ่าขึ้นอยู่นะครับแต่ set flow ก็ได้ สังเกตว่ากราฟซ้ายบนเนี่ยคือต่างชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยคือถ้าต่างชาติซื้อถูกไหมแล้วก็กองทุนภายในประเทศขายเนี่ยคือรายใหญ่สองรายอ่ะเขาเขาขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนมันจะเป็นแนวโน้มที่ไม่ชัดเจนอยู่แล้ว หรือจะขึ้นก็ขึ้นไป ไม่ได้ไกลอยู่แล้วอ่ะเพราะงั้นเราเห็นสิ่งนี้เราคาดการได้คร่าวๆว่า มันยังไม่น่าจะไปไหนไกล แล้วการที่เราเชื่อมโยงอ่ะหุ้นที่กองทุนซื้อหุ้นที่ต่างชาติซื้ออ่ะโดยธรรมชาติถ้าเราโฟกัสไปเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยมันจะง่ายขึ้น เพราะว่าเป็นหุ้นที่คนกลุ่มนี้ เข้าซื้อขายอยู่แล้ว แล้วเราก็จะเห็นเขาซื้อขายทุกวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะไปคาดหวังกำไรหุ้นพวกนี้สักเปอร์เซ็นต์กว่า สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่น่ายาก ไม่น่ายากนะครับ แต่ก็ จำเป็นที่ต้องใช้เครื่องมือแหละ ประหยัดเวลาในการสแกน ซึ่งพอสแกนเนี่ยพอเราใช้เซ็ตร้อยตรงนี้มันก็ทำให้เราตัดไปโอเคเราเรารู้แล้วว่าน่าจะ sideway นะครับแล้วก็เล่นเฉพาะหุ้นตัวใหญ่ที่ กลุ่มนี้เขา action อยู่ เสร็จแล้วเนี่ยมันมี pattern ในนี้นะครับถ้าผมจะแนะนำมันก็มีอยู่หลายอันนะแต่ถ้าจะแนะนำให้ใช้อย่างแรกเลยที่ผมนิยมใช้บ่อยๆประจำส่วนตัวเลยจะเป็น V shape แต่ V shape เนี่ยจะมี close low volume close เนี่ยแล้วแต่เลยนะครับมีสามกับมีห้าแต่ผมจะให้ดูคำว่า V shape คือรูปร่างอย่างนี้ เนี่ยเลยอ่ะทำให้ดูก็คือ ใช่ไหมครับแล้วก็ย่อตรงนี้แล้วก็โค้งขึ้น แต่ว่าสแกนเนี่ยมันจะไม่ใช่ real time นะจะเป็นข้อมูลของเมื่อวาน นะครับต้องรอตลาดปิดมันจะเป็นข้อมูลของเมื่อวานแต่ pattern V shape เนี่ยมันเป็น pattern ที่อะไร pattern V shape เป็น pattern ที่ ทำให้เอ่อเหมือนกับว่าหุ้นมันกำลังจะกลับตัวดีดขึ้นนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเวลาคือถ้าเป็นสายคือถ้าเห็นอย่างเงี้ยมีแค่สองอันอย่างเงี้ยลงลงอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่ามันจะลงต่อหรือเปล่า นึกออกไหมถ้าลงลงเงี้ยมันลงต่อหรือเปล่าแต่เมื่อมันมีสัญญาณยกตัวขึ้น อย่างเงี้ยแสดงว่ามันพยายามจะกลับตัวขึ้นแล้วคือเขาส่งสัญญาณแล้วแล้วเราจะเข้าไปกิน gap ตรงนี้ระยะสั้นถูกไหม อ่า คราวนี้เวลาเราจะเข้าไปกิน gap สั้นๆตรงนี้อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับเราผมย้ำก่อน สังเกตว่าในเนี้ยในเงื่อนไข condition ตรงเนี้ยมันจะมี V shape แล้วมันจะมีคำว่าวงเล็บ close close คือหมายความว่า เราอ้างอิงราคาปิดนะเราเราไม่ได้สนใจแท่งสีว่าแท่ง candlestick เป็นสีเขียวสีแดงอะไรนะดูราคาปิดอ่ะมันเรียงเป็นแบบนี้ หรือว่าเราใช้ราคาต่ำสุดก็จะทรง ทรงคุณภาพขึ้นหน่อยอ่าอ่าพูดอย่างนี้ดีกว่า นะครับถ้าใช้ volume ช่วยมันก็จะกลายเป็นว่า หนักแน่นขึ้นเพราะว่าใช้ volume ช่วยแสดงว่าไอ้วันที่เป็น V shape เนี่ย volume มันก็กลับมาเพิ่มขึ้นเป็น V shape ด้วยคือ volume เยอะ volume น้อยแล้วก็ volume ขึ้นคือสมมตินะถ้า volume เป็น V shape ก็คือ volume เยอะ volume น้อยแล้ว volume เพิ่มขึ้นถูกไหม แสดงว่าไอ้วันที่มันดีดขึ้นเนี้ย volume มาด้วยเวลาเรากรองสองชั้นก็คือกรอง volume ด้วยคุณภาพมันก็จะสูงขึ้นไปอีกอ่าเพราะงั้นตรงเนี้ยแนะนำให้ใช้นะครับ V shape ก็คือค้นหาเลยอย่างที่สองตรงเนี้ยผมใช้คำว่าเอ่อ ราคา low ต่ำสุดใน week เนี่ยยกตัวขึ้นเทียบกับแท่งก่อนหน้า คืออันนี้ใช้เป็นระดับกราฟ week นะแต่ยกตัวแค่ week เดียวก่อนหน้าเทียบกับแท่งก่อนหน้า เหตุผลอย่างนี้คือเราอยากให้ pattern มันเป็นกลับตัว แต่เราอยากให้ภาพรวมของ week มันขยับขึ้น เพราะว่าถ้าเราจะเล่นแบบขาขึ้นน่ะเราก็เล่น sideway up มันก็จะเสี่ยงต่ำกว่า sideway pure นึกออกไหมคือถ้า sideway pure ๆส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันอาจจะแตะ low แล้วก็ขึ้น แต่พอเป็น sideway up อ่ะมันจะจริง ๆ แล้วมันจะไม่ลง low สุดหรอก ถ้าเกิดว่าเราติดไปอย่างเงี้ยมันก็ยังรู้สึกว่ามันปลอดภัยหน่อยเพราะว่าติดไปเนี่ยมันก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้น มีโอกาสเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะมันก็จะเสี่ยงต่ำกว่าหน่อย แต่ถ้าเราเลือก sideway pure ๆอ่ะมันจะเสี่ยงสูง แต่ถ้า sideway up จะเสี่ยงต่ำกว่า มันเหมือนกับตรงนี้เป็นกราฟ day แต่ข้างล่างเป็นกราฟ week เป็นภาพเล็กในภาพใหญ่นึกออกไหมเวลาเวลาเราพูดถึงถ้าใครฟังมานานเป็นปี สอง ปีเนี่ยจำ pattern นี้ได้ไหมภาพเล็กกับภาพใหญ่ ซึ่งเราพยายามจะหาที่มันเป็นลักษณะนี้เห็นไหมภาพเล็กเนี่ยเป็น V shape ขึ้น แล้วภาพ week เนี่ยมันยกตัวขึ้นอยู่แล้ว เราพยายามหาจังหวะขึ้นขึ้น เพราะว่าถ้าเป็นกราฟเทคนิคคือถือครองหรือซื้อเพิ่ม มันจะเป็น pattern เนี้ยแต่คือกราฟเนี่ยมันอิงหลายคือแล้วแต่ว่าเราเอาเครื่องมือตัวไหนมาใช้มันมีหลายทฤษฎี แต่ว่าสำหรับส่วนตัวผมนะ อันเนี้ยเราก็ใช้เทคนิคนี้ ส่วน สอง อันล่างตรงนี้ ผมใช้คำว่า high ใช้ indicator high นะครับ high high value ก็คือว่า high high value ในรอบ สาม วันเนี่ยน้อยกว่า high high value ในรอบ สามสิบ วัน หมายความว่าอะไร หมายความว่าอ่ะเราไปดูตัวอย่างสแกนติดมาแล้วนะอ่ามี advanced ใช่ไหมอ่าลองสแกนอีกทีอ่ะมี advanced อ่ะตัวทีอ่ะ low low high high ฟึบอ่ะมี เอ เอ วี อย่างเงี้ยอ่ะอ่าอย่างเงี้ยก็คือถ้าเราดูกราฟ day อย่างเดียวเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เอ เอ วี เนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นถูกไหมแล้วมันมี pattern กลับตัวอย่างเงี้ยเราก็สนใจอ่ะอ่าเสร็จแล้วเราก็เข้าไปดู volume ว่าอ๋อ buy volume ย้ำอีกทีหนึ่งระยะสั้นเออไหมแต่มันจะตัดกรองเราไปอ่า คอมเซเว่นอ่าอย่างเงี้ยครับคอมเซเว่นเนี่ยถ้าเราไปดูราคาโค้ดจริงๆมันมันก็เป็น V นะสูงโค้ดตัวนี้ต่ำแล้วก็โค้ดยกตัว แล้วเราก็ดูว่า buy volume มาไหมเห็นไหมเราไปตบท้ายเนี่ยแต่ buy volume ยังไม่มาอย่างเงี้ยคอมเซเว่นก็สู้ เอ เอ วี ไม่ได้อ่าสมมติอย่างงี้นะอ่าออลิอ่าอย่างเงี้ยเราจะเพิ่งดู candlestick pure นะจริงๆคือถ้าเราดู close price อ่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครดูลายอ่ะใครเคยดู pattern line ไหมเนี่ยเห็นไหมดู pattern line ไหมตึกตึกอย่างเงี้ยเห็นไหมอ่าอย่างเงี้ยถ้าเราดูเราดู pattern กราฟเป็นลายเราจะเข้าใจว่ามันเป็น V shape แต่ผมดูเป็น candle อ่าแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่า <laughs> จะดูจะดูอย่างอื่นด้วยนะครับ เพิ่มเติมอ่ะอ่าอย่างเงี้ยแต่นี้ buy volume มาอ่าอย่างเงี้ยเห็นไหม เอส ซี จี พี อ่า เห็นไหม แต่ว่าการที่เราเลือกหุ้นที่อ่ากลับมาที่เงื่อนไขนี้เงื่อนไข high สามวันน้อยกว่า high สามสิบวันเพราะว่าเราอ่ะต้องการเล่นหุ้นที่มันยังมี high เก่าในอดีตอยู่แล้วปัจจุบันมันยังไม่แตะ high เก่าอ่ะคือมันพยายามจะ rebound แล้วไปให้ถึงคือเราจะไม่เล่นหุ้นที่มัน new high แต่เราจะเล่นหุ้นที่มันเน้นเป็น sideway up แล้วพยายามจะ rebound ไปทดสอบแนวต้านเดิมเพื่อเตรียมจะเบรก อ่านี่หรอไหมเพราะงั้นเราก็จะหาหุ้น pattern นี้ และเช่นเดียวกันพอเราเอา low สิบวันอะมากกว่า low ในสี่สิบวันหมายความว่ายกตัวขึ้นเหมือนเดิม ถ้าเราถ้าเราพูดถึงคือเราอยากให้มันเป็น sideway up แค่นั้นเองแต่ว่าเรากรองด้วย pattern ของแท่งล่าสุด กราฟ week ล่าสุดกับสามวันล่าสุดกับเราผสมรอบ cycle ของใหญ่ๆคือใช้ภาพเล็กกับภาพใหญ่แต่เป็น price pattern ผสมรวมกัน นะ ซึ่ง high high value กับ low low value จะอยู่ในใน indicator ตรงนี้นะอันนี้เนี่ยเห็นไหม high high value กับ low low value นะครับใครก็ลองลอง stop ภาพแล้วลองไปค้นหาดูนะ <laughs> ทำตามดูนะครับอ่ะ ก็ลองดูนะถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีอ่ะคราวนี้เราได้ความรู้ตรงนี้ไปแล้วเอาไปสแกนแล้วลองไปใช้ดูนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่คุณเมธครับเราไม่ใช้กับเซ็ตร้อยได้ไหมถ้าจะให้ปลอดภัยจริงๆแล้ว ผมแนะนำว่าให้เราใช้คือไม่งั้นเราต้องมากรอง fundamental เอง อ่าเอาพวกกำไรเอาพวกอะไรอย่างเงี้ยที่มันคือล้ออะกำไร ratio ทางการเงินเสริมก็แล้วกันอันนี้คือผมตัด ratio ทางการเงินเนี่ยออกไงแล้วใช้เซ็ตร้อยเลย แล้วโฟกัสไปที่ fund flow ต่างชาติกับกองทุนมันขัดแย้งกันถูกไหมอ่า เราดู fund flow เนี่ยต่างชาติกับกองทุนมันขัดแย้งกันเราก็ถือโอกาสเลยง่ายๆอย่างนี้นะครับคราวนี้ เรามาอัปเดตเซตกันสักนิดหนึ่งสถานการณ์เซตเป็นยังไง เอ่อถ้าเราไม่ได้อัปเดตกราฟ week กันนานพอสมควรเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยังไม่ไปไหนเลยอ่ามามาดูว่านี่ตีไว้มาเดือนสองเดือนแล้วนะ ก็ต้องบอกว่าตีไว้เดือนสองเดือนจะเห็นไหมว่ากราฟเซตเนี่ยในกราฟ week เนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วแล้วเราก็บอกว่าพอเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นในกรอบของ trend line เนี่ย เสร็จแล้วพอ fund flow มันขัดแย้งเนี่ยมันก็เลยเนี่ยมันก็เนี่ยมันอยู่ในกรอบนี้จริงๆนะแล้วต่อให้มันย่อลงเนี่ยเหวี่ยงตัวในกรอบเนี่ยมันก็ยังเป็นแนวโน้มขา ขึ้นอยู่นะเป็น sideway up นะครับแล้วก็ พอตราบใดที่ยังไม่มีลงแรงๆพร้อมกับแท่ง volume peak อ่ะมันก็เลยยังไม่มีนัยยะ งั้นกราฟมันก็เลยเป็นแบบ sideway อ่ะออกแนวน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยนะครับคราวนี้ในในช่วงฉกฉวยผลประโยชน์ตอนนี้เราเราจะทำยังไงดี เราก็มานั่งดูนอกจากสแกนแล้วใช่ไหมครับเราก็ใช้วิธีการเก็งกำไรไปอ่ะ นะเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์พอใจออกชนแนวต้านออกอ่าแต่ว่าทุกครั้งที่ใช้อย่าลืม buy sell volume นะต้องดู buy sell volume ด้วยนะครับจะเพราะว่ามันเป็นแรงซื้อระยะสั้นอ่ะนะครับเราก็ไม่ได้ถือสักวันสองวันอ่ะถูกไหมความตั้งใจเราอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว อ่ะแต่เรามาอัปเดต เอ็น วี ดี อาร์ กันสักนิดหนึ่งนะครับก็ถ้าในรอบสัปดาห์นี้นะมี เอส ซี ซี เนี่ยโอ้โห เอ็น วี ดี อาร์ ขายนะโรงพยาบาลใช่ไหมอ่าเกษมราษฎร์ก็ขายปตท.ก็ขาย เค ซี อี K-Bank ไอ อาร์ พี ซี ซื้อนะอ่ะเราไปเช็คกราฟเทคนิครายตัวสักนิดหนึ่งคือ เอส ซี ซี เนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวเรามาดูนะ เอส ซี ซี เนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงในกราฟ Day แม้ถึงว่า พี อี ต่ำแล้วแต่ตอนนี้ sales volume เนี่ยล้านแปดใช่ไหมล้านเนี่ยอย่างเงี้ยมันยังแผ่วได้อีกและและกราฟ week เนี่ยมันก็ยังลงอยู่นึกออกไหมแล้ว เอ็น วี ดี อาร์ ก็ขาย เอส ซี ซี เนี่ยพอเป็น เอส ซี ซี ไม่มั่นใจเลยพอเป็นน้ำมันกลางน้ำตัวเนี้ยคือคือเขาได้เขาเป็นบิโตถูกไหมผสมกับปูนแต่ว่าเขาไม่ work อ่ะเขา drop เอ็น วี ดี อาร์ ขายตลอด flow ออกเงินออกตัวนี้นะครับก็ก็หลีกเลี่ยงอยู่แล้วถูกไหมอ่าแล้วก็เบอร์หนึ่งเลยนะสำหรับรอบสัปดาห์นะครับโรงพยาบาลอีกตัวหนึ่งก็คือทุกคนมองว่าหมดโควิดแล้วกำไรไม่น่าจะเยอะแล้วไอ้ที่กำไร peak เนี่ยน่าจะ peak แค่ช่วงโควิดไงมันเหมือนกับเป็นหุ้นที่แบบเก็งกำไรจริงๆอ่ะพอหมดจากเก็งกำไรนี่ลงจากยี่สิบหกบาทกว่าลงมายี่สิบแล้วนะและ เอ็น วี ดี อาร์ ก็ขายรัวๆเลยแล้วก็แต่ว่ากราฟเทคนิคเนี่ยดีหน่อยหมายความว่าเขาเขาพยายามจะเปลี่ยนแนวโน้มเอางี้ดีกว่าพยายามจะเปลี่ยนแนวโน้มจากขาลงเป็นขาขึ้นนะเออ พี อี ยี่สิบสาม เท่าอ่าอันนี้ก็คือต้องบอกว่าตัวเนี้ยถ้ากราฟเทคนิคเนี่ยพยายาม rebound แต่ fundamental บอกว่ายังย่อได้อีกอะ fundamental หมายความว่ามันน่าจะกำไรแค่ชั่วคราวอ่านึกออกไหมอ่ะตัวต่อไปปตท.อ่าเราไล่ไล่เช็คกันนิดนึงนะในส่วนของปตท.เนี่ยโหปตท.นี่เศร้าเลยเพราะว่าปตท.เนี่ย volume ยังออกได้อีก sales volume เนี่ยยังได้อีกแสดงว่าเนี่ยยังลงได้อีกนะคือตั้งแต่ว่าเขาเป็นสัญญาณขายใช่ไหมครับหลุดมาแล้วแล้วก็ยังลงต่อและในกราฟ week เนี่ยเขาก็เป็นแนวโน้มขาลงนะคือเขาเขาเบรกไม่สำเร็จนะต้องเอาเอาใจช่วยแล้วกันนะก็คือนี่คือ downtrend line เขาถูกไหมอุ้ยอ่า in กลับเข้าไปนะครับอ่าก็คือเนี่ยเขายังเบรกไม่ได้แล้วก็ลงหลุดตรงเนี้ยก็เป็นแนวโน้มขาลงอ่ะนะปตท.ก็หลีกเลี่ยงเท่ากับว่าที่ เอ็น วี ดี อาร์ ขายสามตัวเนี้ยกราฟเทคนิคแย่หมดเลยเห็นไหมนะครับต่อมามาดูกราฟเทคนิคที่ เอ็น วี ดี อาร์ ซัดเยอะๆสอง สองตัวแล้วกันนะ เค ซี อี กับ K-Bank เค ซี อี เนี่ยก็ follow by อะไรประมาณ <laughs> ก็คือว่า break อ่าอันนี้อันนี้สายแนวโน้มเลยเนี่ย break อ่าแล้วก็ break high นี้อ่าเดี๋ยวไปลุ้น high ต่อไปก็แนวโน้มขาขึ้น follow ไปโอ้โหรุนแรงมากตัวนี้ เค ซี อี นะครับตามตามพยายามจะตามเดลต้าไปอ่าก็ก็ดีอยู่แล้วนะครับอีกตัวหนึ่งลืมอ่ะ K-Bank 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 เนี่ย rebound buy volume มากกว่า sell volume จุดที่ต้องระวังสักนิดนึงเพราะว่าเขาอะแอบหลุด low ไป อ๋อ อันเนี้ยเป็น rebound ในแนวโน้มขาลงสำหรับกราฟรายวันนะ แต่ว่า เอ็น วี ดี อาร์ ทยอยซื้อเพิ่ม เออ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  อันนี้ก็คือว่า เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ย คือกราฟระยะสั้นเนี่ยลงนะครับ แต่ เอ็น วี ดี อาร์ ทยอยซื้อเพิ่ม หลังจากที่กลุ่มแบงค์เนี่ยขายมาตลอด พี อี ต่ำ จริงๆแล้วก็ ก็มองน่าสนใจ เวลาลองอย่างนี้เราเราตัดสินใจยังไง จริงๆแล้วถ้ากราฟเขาจะสวยเนี่ย คือถ้าเขามีย่ออีกรอบหนึ่งอาจจะโอเค นึกออกไหม หรือไม่ อย่างนั้นสำหรับพวกแสวงหานักเก็งกำไรก็อาจจะยังไม่ใช่ pattern นี้อาจจะยังไม่ใช่นะ แต่ก็พอไปได้ อ่า อ่ะ โอเคนะครับ ก็สำหรับช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะอัปเดตอีกอันนึง เราก็ไปอัปเดตสถานการณ์ เนื่องจากว่าตอนนี้เรามีฟังก์ชันกองทุนแล้ว เราไปดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าถ้าเราดูอย่างแรกเลยเราดู Global Compare สักหนึ่ง เนื่องจากว่า Fund Flow เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนสักน้อยหนึ่งนะครับ อ่า ขออนุญาต เราใช้สำหรับใครที่ใช้นะครับ ก็ใช้ Fund Ranking นะ นี่นะครับ Fund แล้วก็ Fund Ranking นะ ในการเช็ค Loop Fund Flow ไปด้วย ตอนนี้ต้องบอกว่านาทีนี้เดือนนี้ที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห ทองเริ่มมาเนี่ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังงาน drop ลงไปตามสัญญาณเงินเฟ้อนะ เนี่ย อันนี้เราต้องมานั่งจับตาทองแหละ พอเรามานั่งดูเนี่ยโอ้ ทองมันพยายามจะเบรกนะ ตอนที่เราคุยเรื่อง efin Gold ไปวันพุธเนี่ย เราก็ซื้อไปแล้วล่ะ นะ วันพุธที่ผ่านมาเราก็คีย์ซื้อไปแล้ว เพราะว่ามัน sideway แล้วมันก็ sideway up ขึ้นมาแล้วมันก็เตรียมจะเบรก เราก็ทุกคนลุ้นว่าถ้าเบรกรอบนี้ ก็จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นต่อไป อ่า มันก็เลยจำเป็นต้องไอ้นี่ไปเนาะ อ่ะ กลับไปที่ โอ้ นี่เราเห็นเลยว่า เออ เฮ้ย ราคามานะครับ ต้องขออภัยด้วย แล้วนี่พอดีผมพาไปดูประเทศญี่ปุ่น แต่จริงๆแล้วที่อยากดูจะเป็นดูสหรัฐมากกว่า อ่า เพราะว่า เอ่อ ถ้าโดยรวมเนี่ย เราต้องบอกอย่างนี้ก่อน ถ้าโดยรวมเนี่ย ตอนนี้น้ำมันมาเบอร์หนึ่ง แล้วก็ทองเพิ่งมานั้นนี่ดูในรอบเดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ตามมาสหรัฐก็มีการ rebound ขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูอีกอันหนึ่งก็คือดูในเอเชียด้วยกัน โอเค พยายามจะดูตรงนี้นะครับ ก็คือ อ่ะ สหรัฐได้ rebound ขึ้นมานะ สอง สองจุดเก้า นะครับ ส่วนเอเชียเนี่ย สามจุดเก้า อืม โอเค โอเค คืออย่างนี้ครับ เวลา เวลาเราดู flow พวกนี้ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน จริงๆแล้วโลกเราเนี่ย ของเดิมอะ fund flow มันอยู่ในสกุล ยู เอส ดอลลาร์ถูกไหม ทุกคนก็เข้าใจว่าเงินเนี่ยมันจะไหล มันจะไหลอยู่ในสกุลดอลลาร์ต่อไหมนะครับ เพราะว่าเราจะมีการลด คิว อี กับมีการขึ้นดอกเบี้ยในสกุลเงินดอลลาร์ เราก็เลย แล้วก็เงินเฟ้อตามมาเรื่อยๆ อ่า วันพุธที่ผ่านมาก็คุยว่าแม้ แม้แต่ประเทศญี่ปุ่นที่เงินฝืดมา สิบแปด เดือน เงินเฟ้อติดลบอะมา สิบแปด เดือนเนี่ย ก็พอเจอช่วง commodity peak เนี่ยก็เอาไม่อยู่นะเงินญี่ปุ่นก็ก็เฟ้อเหมือนกันนะกลับมากลับมาเงินเฟ้อติดลบใช่ไหมกลายเป็นเงินเฟ้อบวกได้สำเร็จนะ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ควรจะดีใจไหม แต่โดยรวมก็คือว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ว่าเอ้ย flow อ่ะมันจะไหลออกจากสกุลเงินไหมรวมถึงประเทศไทยนะเอาตรงๆนะประเทศไทยเองเราก็เป็นตลาด เกิดใหม่แล้วเราก็หวังว่าเราจะได้รับผลพวงว่าเงินน่ะจะย้ายจากตลาดหุ้นที่เป็นตลาดเก่าดีกว่าอย่างเช่นยุโรปก็ดีนะครับหรือว่าญี่ปุ่นก็ดีหรือแม้แต่สหรัฐก็ดีเราหวังว่าเงินทุนจะไหลออกจากตลาดพวกนี้นะครับแล้วก็ไหลเข้ามาในโซนเอเชียก็ดีโซนอาเซียนก็ดี โดยที่อย่างแรกไหลเข้ามาเนี่ยเพราะว่าป้องกันพวก ส่วนของ ค่าเงินที่อาจจะได้รับผลกระทบหมายถึงว่าค่าเงินดอลลาร์ยูยูยูโรอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเงินเยนเนี่ยอาจจะอ่อนค่าแล้วเราทำให้การลงทุนอยู่ในประเทศนั้นเนี่ยจะทำให้ได้ผลตอบแทนจากการลงทุนไม่คุ้มค่ากับเงินที่ด้อยค่าทำให้ต้องย้ายเงินเพื่อกระจายความเสี่ยง เราคาดหวังอยู่ว่าจะเป็นสิ่งนั้นตัวตัวแปรขับเคลื่อนที่สำคัญจะเป็นเงินเฟ้อ อ่านะครับก็เลยเป็นอะไรที่อยู่ในช่วงที่ น่าน่าติดตามคราวนี้เราก็เลยใช้วิธีการ Fund Ranking เนี่ยนะครับวิธีการใช้เนี่ยเทคนิคสำหรับใครที่ใช้ Fund Ranking เนี่ยเราจะรู้ว่ามันจะมีกองทุนประเภทไหนแล้วทำให้เราเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้โดยที่เห็นไหมมันจะมีตลาดเกิดใหม่บอนด์อ่านี่ตลาดบอนด์อ่านะครับถ้าเราดูบอนด์ก่อนเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเงินไหลเข้าตลาดไหนใช่ไหมครับเราดู commodity อ่าเรามาอิงเงินเฟ้อพอเรามาดู equity พวกตลาดหุ้นเรามีโซนแต่ละประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้หน้าที่ของ Fund Ranking เนี่ยในการสแกนเพื่อค้นหาว่า Fund Flow น่าจะเคลื่อน ย้ายไปอยู่ในประเทศไหน อ่าอยู่ในประเทศไหนนะครับใครที่เรียนคอร์ส Fund Flow ก็น่าจะ happy แหละพอมีเครื่องมือตัวนี้ช่วยก็ ทำให้เรารู้มากขึ้นแล้วก็ในสถานการณ์ที่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าใครที่เล่นรอบไม่ได้มีเวลาเล่น day trade บางครั้งถ้าเรา ไม่ได้มีเวลามากนักบางครั้งเราใช้วิธีการซื้อกองทุนเพื่อประหยัดเวลาแต่คนทำงานไปด้วยลงทุนไปด้วยการซื้อกองทุนแล้วเล่นรอบอ่าดูวันละครั้งอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าสัปดาห์ละครั้งน่าน่าจะตอบโจทย์นะครับไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราสอนเต็มๆอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ดูแบบ apply ใช้ไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าแล้วเดี๋ยวเรารอนะจริงๆสำหรับใครที่กองทุน pure ๆมันจะมี fund scanner อีกเฉพาะกองทุนไว้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าใครมีคำถามถามไว้ได้นะครับถ้าผมตอบได้จะตอบให้นะแต่ถ้าตอบไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับโอเคครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ